สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กับคุณครูลุลานะคะสำหรับหัวข้อการเรียนรู้ในวันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ หัวข้อการเรียนรู้ในวันนี้ ร้อยกรอง สอนเขียน บท ผู้ใหญ่ หาผ้าใหม่ นักเรียนฝึกอ่านออกเสียงบทร้อยกรอง ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ตามคุณครูนะคะ ผู้ใหญ่ หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจ เอาใส่ห่อ มิหลงไหล ใครขอดู จะใคร่ ลงเรือใบ ดูน้ำใส และปลาปู สิ่งใด อยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัว มาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง20 ม้วน จำจงดี นักเรียนสังเกตคำที่ประสมด้วยสระไอไม้ม้วน จากบทร้อยกรอง ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่กันนะคะ คำที่ประสมด้วยสระไอไม้ม้วน จากบทร้อยกรอง ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ มีทั้งหมด 20 คำนะคะ คำที่ 1 คำว่า ใหญ่ สะกดได้ว่า หอยอไอใหญ่ ไม้เอกใหญ่ คำที่สองคำว่า ใหม่ สะกดได้ว่า หอมอไอไหม ไม้เอกใหม่ คำที่สามคำว่า ให้ สะกดได้ว่า หอไอไห ไม้โทให้ คำที่สี่คำว่า สะไพ สะกดได้ว่า สออะสะ พอไอไพ ไม้โทไพ คำที่ห้าคำว่า ใช้ สะกดได้ว่า ชอไอชัย ไม้โทใช้ คำที่หกคำว่า ไฟ สะกดได้ว่า ฝอไอไฝ ไม้เอกไฟ คำที่เจ็ดคำว่า ใจ สะกดได้ว่า จอไอใจ คำที่แปดคำว่า ใส่ สะกดได้ว่า สอไอใส ไม้เอกใส่ คำที่เก้าคำว่า ไหล สะกดได้ว่า หอลอไอไหล คำที่10คำว่า ใคร สะกดได้ว่า คอรอไอใคร คำที่ประสมด้วยสระไอไม้ม้วน จากบทร้อยกรองผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ คำที่11คำว่า ใคร สะกดได้ว่า คอรอไอใคร ไม้เอกใคร คำที่12คำว่า ใบ สะกดได้ว่า บอไอใบ คำที่13คำว่า ใส สะกดได้ว่า สอไอใส คำที่14คำว่า ใด สะกดได้ว่า ดอไอใด คำที่15คำว่า ใน สะกดได้ว่า นอไอใน คำที่16คำว่า ใช่ สะกดได้ว่าชอไอชัยไม้เอกใช่ คำที่17คำว่า ใต้ สะกดได้ว่าตอไอไตไม้โทใต้ คำที่18คำว่า ใบ สะกดได้ว่าบอไอใบไม้โทใบ คำที่19คำว่า ใย สะกดได้ว่า ยอไอใย คำที่20คำว่าใกล้ สะกดได้ว่า กอลอไอไกลไม้โทใกล้ คำที่คุณครูพานักเรียนออกเสียงไปก่อนหน้าเป็นคำที่ประสมด้วยสระไอไม้ม้วนจากบทร้อยกรองผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ทั้ง20คำนะคะ นักเรียนจำให้ดีนะคะคำเหล่านี้อาจจะอยู่ในชีวิตประจำวันของนักเรียนที่นักเรียนเคยใช้หรือว่าเคยอ่านค่ะ ภาระงานในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านออกเสียงและคัดบทร้อยกรองสอนเขียนตามหนังสือเรียนหลักภาษาและการใช้ภาษาไทยหน้าที่ 75 ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดลงสมุดเรียนและสังเกตคำที่ประสมด้วยสระไอไม้ม้วนค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนักเรียนอย่าลืมอ่านหนังสือทบทวนความรู้อยู่เสมอและดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ